เคก็กราบตีนสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะ วันนี้ เรามาอยู่กันใน map grow a garden ครับนะเป็น map ที่กำลังดังมากกำลังตอนนี้นะ คนเล่นมันเกือบ2 ล้านอ่ะ คือมันเยอะกว่า Blox Fruits อีกอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ มันดีขนาดไหนอ่ะ นะแต่บอกว่าผมไม่เคยเล่นกับนะ เคยเห็นคนอื่นเล่นแต่ว่าไม่เคยเล่น วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะ เริ่มเกมมาผมเพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้ก็ เนี่ยแหละโอ้ grow หมด370ให้เรามาตรงนี้ seed shop ให้เราคุยกับคนนี้ อ๋อให้เรามาคุยแล้วมีตังอยู่200ครับนะ ให้เรามาซื้อเมล็ด เอ้ย coconut นะเอ๊ะมันคล้ายๆ Blox Fruits เนี่ยไอ้ที่มันหมดสต็อกอ่ะ เดี๋ยวซื้อแครอทก่อน ซื้อสองอันเลย นะให้เราเอาแครอทไปอุ้ยเดี๋ยวแบตกูจะหมด ให้เราเอาไปใส่เหรอนี่ไง แล้วก็รอมันโตเก็บ โตได้อีกไหม สุดที่แค่นี้ แล้วก็ให้ไปขายอ๋อให้เราไปขาย นะทำไมในเซิร์ฟกูมันมีแค่นี้ แค่นี้จะขาย มาได้มาอะไร77โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยเราซื้อนี่ได้นี่หว่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มา เอ้ยเดี๋ยวซื้อแครอทด้วยสตรอเบอรี่แครอท แครอท ซื้อมาหนึ่งเฮ้ยมันรีได้ด้วย โอ้ยโอเคมันไม่พอต้องใช้ Robux สตรอเบอรี่อันนี้แครอท อันนี้เอาไว้ทำลายโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่สตรอเบอรี่กูไม่โตอ่ะอย่างนี้ต้องทำไงอ่ะ โอเคกูเก็บแครอทไปขายแล้วแป๊บนึง แครอทนี่หน้าตาแครอทแบบนี้ครับนะ เกมนี้รู้สึกจะไม่มีเพลงใช่ไหมโอเคก็เปิดเสียงได้ตามปกติ ขายโอ้26ซื้อมาอีก3อันแครอทสตรอเบอรี่โอ้โหโตช้าจังวะมันมีวิธีโตเร็วๆไหมเนี่ย เดี๋ยวดู shop ดิ กูใช้ไอ้เดี๋ยวมันฟรีด้วยเหรอ Forever อันนี้ต้องรอมันก่อนแป๊บนึง Forever Pack นี่คืออะไรอ่ะฟรีของฟรี ฟรีอัปเกรด อัปเกรดฟรีมีอะไรบ้างเนี่ย ไข่ มีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอ๋อนี่อันนี้มาสวน อ่ะเก็บเก็บเก็บ แล้วก็ให้เรามาขาย gameplay ก็ประมาณนี้ครับนะ86 บาทโห ก็ gameplay ก็จะมีประมาณนี้ครับนะคือให้เราเอาไอ้นี่มานะมาซื้อไอ้เมล็ดแล้วก็ เอาไปปลูกแล้วก็เอามาขายนั่นแหละ มีอยู่แค่นี้เลย นะ ทำไมเกมนี้มันดังได้วะกูยังงงเหมือนกัน มันซื้อสตรอเบอรี่อ่ะ มันมีวิธีแบบโตเร็วๆไอ้โตแล้วนี่ เฮ้ยอ๋อมันได้ทานเลย แค่เราไปจะได้แค่เดียวสตรอเบอรี่ มาขาย มาโอ้สาม มันไม่คุ้มเลย
Know your fucking place, trash.
ไม่คุ้มเลยกูซื้อไอ้แครอทรัวๆเลยก็ได้นะจริง เดี๋ยวมันมีกี่คนมันไม่มีคนเล่นเลยเหรออ๋อมีสองคนเอ้ยเจ้าหมอนี่ไอ้นะ 1x 1 x 1 x 1นี่ นี่อะไร next night event event ขึ้นต่อไปคุยได้ด้วย เอาช่างมาแล้วกัน อันนี้ไข่ อันนี้ซีด โอ้ใช้ Robux ไปเลย นะเดี๋ยวดูส่วนเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวปีนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยปีนได้ด้วย นะถั่วต้นถั่วนี่โอ๊ยตก นี่กระโดดกระโดดกระโดดปีนปึ๊บ <laughs> นี่เพื่อนปีนได้ด้วยเอ้ยกูไม่เล่นเลยกูเนี่ยกูต้องไม่เล่นกูดิอันนี้ไงเมื่อกี้มันยังไม่โตเอาเพื่อนมาทำอะไรเฮ้ยอย่ามายุ่งกับสวนกูอย่ามาทุบ อันนี้บลูเบอรี่นะยังไม่โต เฮ้ยเราไปทำทุบสวนเพื่อนได้ไหมเนี่ย ไหนดูสิ ขายได้เท่าไหร่ โอ้โหไม่น้อยกว่าเมื่อกี้
Know your fucking place, trash.
Not your garden ไม่ได้ ไม่แล้วตังค์กูหมดแล้วอ่ะ กูจะรอดหรือจะขาดทุนอุ้ยสตรอเบอรี่ยักษ์ อันนี้กูขายดีแน่เลย นะอันไหนเนี่ย นะมันคล้ายๆเนี่ยนะอันนี้ fish ใช่ที่มันจะมีแบบปลายักษ์ เดี๋ยวนะ pet item นี่ไงโอ้โห เราไปขายดูนะถ้าขายวันนี้มันจะถึงพันไหมอ่ะ ดูที่มันจะถึงพันไหม โอ้โหมันยังไม่ถึง500กูจะบ้า สตรอเบอรี่แม่ง ยังไม่ถึงเอ้ยนี่อะไรวะ เมื่อกี้สตรอเบอรี่มันสีขาวไงน่ะ วัยรุ่นทำสวน นะใครบอกว่าทำสวนนั้นสบายนะกูบอกเลยมึงลองไปทำดูดิ อ่ะเราไปปลูกสักอย่างที่บ้านมึงเนี่ย อ้าวหมดแล้ว ต้องซื้อบลูเบอร์รี่มาแทนบลูเบอร์รี่โอ้เนี่ยเริ่มโตแล้ว อ่ะตรงนี้ไป อะไรอ่ะซีโอ ไอ้เดี๋ยวมีเกียร์ด้วยเหรออยู่ไหนอ่ะ ไม่มีอยู่โอ้โห โอ้โหทะลุเลย78โอ้อ๋อมันมีแบบเปอร์เซ็นต์ด้วยเพิ่งเห็น นะ อันนี้อ้าวอันนี้มันทำไมไม่ใช่78 86อันนี้อ้าวเต็มแล้วบลูเบอร์รี่ แครอทอันนี้คือมันเต็มเลยใช่ไหม โอ้ยบลูเบอร์รี่โอ้ยมันทับสตรอเบอรี่กูบลูเบอร์รี่เอ้ยมันเก็บยังไงอ่ะ อ้าวแล้วกูจะเก็บยังไงทีนี้มันเก็บไปไม่ได้ ท่านผู้ชมผมเก็บไม่ได้ ใส่ต้องทุบทิ้ง
บ้านหมู
โอเค โอเคโอ้ได้มาพันเลย
A few moments later.
เอ้ยอะไรอ่ะโอ้ฝนตกฝนตก ฝนตกเจออีเวนต์ฝนตก เก็บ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  เก็บ เก็บนะคลิปนี้อาจจะตัดไม่มากเพราะว่าเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้นะเนื่องจากเราไปโรงเรียนแล้วเอาเก็บได้แล้วอันนี้เก็บไม่ได้อันนี้คืออะไร Orange plum อ๋อมันไม่ใช่ส้มเนี่ยมันเป็นดอกไม้ปะโถ ดูสิกูจะถึงพันไหม โอเคโอ้โหทำไมมันน้อยกว่าเมื่อกี้วะ กูซื้ออะไรได้อีกบ้าง โอ้กูซื้ออะไรไม่ได้แล้ว
2,000 years later.
อ่ะบุกไหนสิเป็นยังไง rainbow โอ้มี rainbow ด้วยนะ เหมือนไอ้นี่เลยคล้ายๆพิซิมอยู่นะไอ rainbow เนี่ยผมนึกถึงพิซิมเลยมีใครจำพิซิมได้บ้างนะ เราไปทำคลิปรีวิวเกมเก่าไหมนะพิซิมถือว่าเก่ามาท่านผู้ชม โอ้มีโกด้วยไหนที่มีอะไรบ้างกูมี rainbow rainbow อันนี้ wet สตรอเบอรี่เปียกอันนี้ทอง อันนี้เปียกไหนซิมีโอเคมีแค่ประมาณนี้ นะดูสิถ้ากูขายกูจะถึง 5,000 ไหมท่านผู้ชม นะถ้าไม่ถึง 5,000 กูจะปิดคลิปทันทีอ่ะ3 2 1ไม่ถึง 5,000 กูปิดคลิปอ่ะถ้าได้ rainbow อ่ะ